ครับ เป็นผลคลิปครับรีวิว กับปืน ยาวลูกกรดครับ CZ ครับ ครับยี่ห้อ CZ ครับ
ด้ามไปแกะแม็กออกมาพอแบบ
อันนี้เป็นปืนยาวลูกกรดนะครับ อ่า CZ สี่ห้าสองครับ CZ สี่ห้าสองนะครับ นี่ครับจุดสองสองนะครับ อันนี้ราคา ประมาณตอนนี้ก็ น่าจะ ตามร้านก็ประมาณสักสามหมื่นกว่านะครับ
ติดกล้องติดกล้องด้วยอ่ะ
ของดีนะครับ ดูเงาพันท้ายครับ อันนี้ถ้า ต้องไปซื้อที่ ร้านก็ตามหน้าร้านก็ประมาณ สามกว่านะครับสาม สามหมื่นกว่านะครับ อันนี้มีใบนะครับต้องมีใบประกอบ การขอใบอนุญาตด้วยนะครับ อ่าถ้าไม่ใช้ใน ผิดกฎหมายนะครับปืนจุดสองสองครับผิดกฎหมายนะครับ อ่าต้องได้ทำทำให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปทรงครับ นี่ครับ ครับ สี่สี่ห้าสองครับ ด้านล่างครับ ผลิตจากประเทศเช็กนะครับ Made in Czech Republic นะครับ ประเทศเช็กครับขึ้นชื่อครับปืนลูกกรดครับปืนยาวครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูลำกล้องนะครับ
ฝรั่งนะ
อันนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ ดูรูปทรงความยาวครับ
มันจะมีตัวล็อกเนี่ยติดกล้องนี่เลยอย่างพอนะโฟนซี เก่งนะ โฟนซี
สวยครับสวย
ป้าเกีย
ถ้า จะไปซื้อทำให้ถูกต้องนะครับพี่น้องครับ นะครับ CZ สี่ห้าสองครับน้ำหนักก็พอประมาณครับประมาณ สองถึงสาม กิโลกว่านะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ weapon clip ครับแนะนำปืน เพียงแค่นี้ครับ